ปรบมือรัวๆให้กับหนุ่มกรรชัยตอบแล้วหลังลีน่าจังขอโทษกลางโรงพัก ลีน่าจังแถลงข่าวได้ยกมือไหว้ขอโทษหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรรายการโหนกระแสหลังยอมรับให้ข้อมูลผิดพลาด กล่าวหาว่าหนุ่มกรรชัยรับเงินแม่ตั๊กก่อนกนกหนึ่งล้านบาท แต่ถ้าหนุ่มกรรชัยยืนยันที่จะฟ้องตน ตนก็จะแจ้งความหมิ่นประมาทกับล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อบางช่วงบางตอนที่ฟังการสัมภาษณ์ถึงกับเอ่ยปากชมบอกเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่ถูกที่ควร โดยบทสัมภาษณ์นั้นระบุว่าจริงๆเรื่องนี้ความผิดมันสำเร็จแล้ว ความตั้งใจของผมยังเป็นเหมือนเดิม ยังคงที่จะเดินหน้าพึ่งบารมีของศาลอยู่ สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่การมาขอโทษกันตรงนี้เรื่องนี้ยังไงก็ต้องถึงศาล คุณลีน่าจังจะมาขอโทษผมก็ขอโทษที่ศาล ขอให้ไปจบที่ศาล ผมไม่อยากให้มาพูดแบบนี้ และนี่จะเป็นบรรทัดฐานอันหนึ่งว่า มันไม่มีใครจะไปด่าใครไปย่ำยีหัวใจของใครได้โดยไม่มีความผิด หรือด่าเขามา ห้าหก วันแล้วมาขอโทษวันเดียวแบบนี้ก็จบการขอโทษของคุณผมรับนะเพราะคุณก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็เคยรู้จักกันมา แต่ผมไม่ใช่คนที่มวยล้มต้มคนดู ผมไม่เอาแบบนี้มีอะไรให้ไปว่ากันที่ศาล แล้วคุณลีน่าจังอยากขอโทษผมคนเดียว ว่าผมว่าลูกผมว่าคนใต้ พ่อผมเป็นคนใต้ คุณด่าคนใต้เอาไว้ว่าคนใต้ชอบโกง มันมีคลิปที่คุณพูดเอาไว้ พ่อผมเป็นคนใต้ คุณขอโทษผมคนเดียวไม่ได้นะครับคุณต้องขอโทษคนใต้ด้วย รอดูที่ชั้นศาลก็แล้วกัน จะไกล่เกลี่ยอะไรก็ว่าไป แต่ไม่ใช่จบตรงนี้นะครับ ตามนั้น ค่ะ คราวนี้ก็ดูเหมือนว่าคุณหนุ่มกรรชัยจะเอาจริงซะแล้วนะคะ เพราะลีน่าจังเองที่ผ่านมาก็ได้มีการพูดไม่ถูกต้องกับหลายคนไว้มากมายนะคะ แต่ว่าหลายๆคนก็ให้อภัยและถือว่าเป็นการทำคอนเทนต์นะคะ แต่คราวนี้กับหนุ่มกรรชัยไม่ใช่อย่างนั้น คราวนี้หนุ่มกรรชัยยืนยันบอกว่าให้ไปจบที่ศาล จะไกล่เกลี่ยจะอย่างไรก็ให้ไปว่ากันที่ศาลค่ะสำหรับในส่วนของลีน่าจังเองต่อไปก็คงจะต้องคิดสักนิดก่อนที่จะพูดนะคะ ว่าบางบางครั้งอาจจะด้วยความที่เราเคยชินเคยพูดแรงกับผู้อื่นนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนเสมอไปที่จะอภัยให้เรา ถ้าเขาอภัยแล้วไม่เอาเรื่องเราเราก็โชคดีไปนะคะ แต่ถ้าคนที่เขาไม่ยอมขึ้นมา เมื่อนั้นแหละเราจะรู้ว่าไม่มีใครที่จะให้เราด่าฟรีๆได้ค่ะ